จ้าทุกคน พาเดินชมตลาดจ้าทุกคน ซื้อข้าวโพด ซื้อข้าวโพด ชมตลาดยามมื้อแลงจ้ะทุกคน ป๊าด เห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อยากเห็นเนาะ แนวมัก กลับมา มาจัดจ้าทุกคน พาเดินชมตลาดหาแนวกินแลงก่อนพี่น้อง สอดสายตามองหาแนวที่มักเนาะจ้ะทุกคน
ครับผม คนแซ่บ ความสบาย คนแซ่บ คนแซ่บ
ย่างเบิ่งเฮาก็กลับมา ค่อยมาซื้อจ้า เพื่อนๆ ทุกคน พาชมตลาดกันจ้า แดดก็ฮ้อนฮ้อนจ้าพี่น้อง มาซื้อของกินจ้าทุกคน โอ้ เห็นเนื้อ
ถ้าเป็นแบน 100 เตี้ย
เสื้อผ้า โอ้ เห็นกระเป๋าก็อยากได้เลยพี่น้อง เป็นตาใส่อันโทรศัพท์ดีแท้เนาะ มีหลายๆ ช่องเขาเหรอ โอ้ งามขนาดเลยพี่น้อง กระเป๋า เห็นแล้วก็ซื้อดีดี ซื้อไปแล้วก็ใส่บ่ทันโดนคือว่าล่ะ ผู้หญิงเนาะพี่น้อง ชอบกระเป๋า นี่จ้ะทุกคน บรรยากาศตลาดคลองถมจ้าเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศตลาดจ้าทุกคน พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เอาปลาเผากับส้มตำก็สิเข้ากันดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะร้านสุดท้ายเคยสั่งส้มตำมันอยู่ เดี๋ยวไปเอาเจ้าเก่า เดินชมตลาดกันจ้าทุกคน โอ้ ไส้ตันเนาะพี่น้อง ยำไส้ตันคือสิแซ่บ ตลาดก็น่าชมอยู่พี่น้อง คนก็หลาย ตลาดหนองบัวลำภูจ้ะทุกคน ตลาดหนองบัวลำภูจ้า สดๆ เลยจ้า